แล้วลองเอาผงเขย่ามาเขย่าข้าวโพดขายได้เกินคาดข้าวโพดที่เอามากระสอบเลยเนี่ยคือหมดเลยทำใหม่สดทุกวันก็เขย่าถุงต่อถุงก็คือลูกค้าจะติดใจตรงนี้ ประมาณสามนาทีค่ะข้าวโพดแตกลองผิดลองถูกในการควบคุมไฟเป็นสำคัญกระสอบหนึ่งยี่สิบสองโลเริ่มไปกระสอบสองด้วยไหมทุกคนนะคะทำไหมทุกคนถ้าใครไม่ไหมนี่คือไม่ใช่ละ พี่ชื่อพี่ฝนเป็นเจ้าของแบรนด์ร้านนายป๊อปคอร์นนะคะก็คือตอนนี้พี่ขายจะเป็นป๊อปคอร์นเขย่าถุงละยี่สิบบาทแล้วก็มีเป็นเคลือบคาราเมลป๊อปคอร์นพี่จะสั่งจากบริษัทที่เขารับนำเข้ามาเลยเพราะว่าเขาจะเป็นเมล็ดที่สั่งมาจากของอเมริกา
ขายต่อวัน
วันนี้ขายประมาณสี่กระสอบขึ้นไปที่ส่งรายใหญ่หกเจ้าและรายย่อยๆก็อยู่ประมาณน่าจะเป็นร้อยออนไลน์ด้วยต่อเดือน จุดเริ่มต้นของเราอ่ะก็คือเราเริ่มจากศูนย์ก็คือเหมือนเราอ่ะกำลังจะหมดกันในเงินก้อนสุดท้ายแล้วแล้วทีนี้เรามาเจอในสินค้าที่ว่าเออเราน่าจะทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จได้เราก็เลยลองดูอีกหนึ่งตั้งว่าโอเคจะประสบความสำเร็จไหม
ตอนนั้นพี่ลงทุนไปเท่าไหร่
ที่ลงทุนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทแต่พอมาขายวันแรกคือมันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะขายได้วันละแค่สี่ร้อยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเริ่มจะหมดละหมดกำลังใจแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปพี่ก็เลยลองมาเดินดูตลาดตรงนี้เออมันมีอะไรที่มันพอที่จะทำให้สินค้าเราเนี่ยเป็นจุดเด่นขึ้นมาได้บ้างก็ไปดูเห็นเขาขายมันฝรั่งทอดอะค่ะที่เป็นแท่งๆเขย่าเราก็เลยเอ๊ะลองเอาผงเขย่าตรงนี้มาเขย่าข้าวโพดดูบ้างไหมเพราะว่ายังไม่มีใครทำพอลองเอามาเขย่าวันที่สองก็คือขายได้เกินคาดเลยได้วันละ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะคะคือลูกค้าเนี่ยมาแบบต่อคิวกันยาวมากคือดีใจมากๆแล้วก็ข้าวโพดที่เอามากระสอบเลยเนี่ยคือหมดเลยก็คือแบบได้แล้วเรามาถูกทาง
มีแบบไหม้ไหม
มีบ้าง มีบ้างมีมีแรกๆค่ะมีหม้อดำหมดเลยค่ะก็คือลองผิดลองถูกในการควบคุมไฟเป็นสำคัญเพราะตอนแรกอ่ะไม่รู้ใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลยน้ำตาลมันไหม้ก่อนก็มีความท้อเหมือนกันนะกว่าจะได้ค่ะ
กระสอบหนึ่งกิโลพี่
กระสอบหนึ่งยี่สิบสองโล กับเศษนะ
ไม่หมด ไม่หมดไม่เหลือเลย
ไหม้จริงเริ่มไปกระสอบสองด้วยไหม้ทุกคนนะคะทำไหม้ทุกคน
เออต้องมี
มันต้องไหม้
เขาเรียกค่าครู
ถ้าใครไม่ไหม้นี่คือไม่ใช่ละ พี่ก็เลยต้องสั่งซื้อเครื่องตัวนี้จากประเทศจีนตอนแรกใช้หม้อเล็กๆพี่ก็เลยหาหม้อที่แบบให้มันมีความแตกต่าง ก็เลย search หาดูก็เลยเจอจากประเทศจีนก็เลยได้เครื่องตัวนี้มาเป็นตัวแรก ใช่
เรามีจุดเด่นอะไรบ้าง
จุดเด่นของเราจะเป็นที่เราทำใหม่สดทุกวันนะคะแล้วก็เขย่าถุงต่อถุงจะไม่มีการมาเขย่าค้างไว้แล้วมาขายก็คือลูกค้าจะติดใจตรงนี้มาถึงก็คือเขาสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าขนมเราเนี่ยจะใหม่ทุกวัน อ่ะชิมอันนี้อันอันบาร์บีคิวบาร์บีคิวอันนี้ที่ขายดีขายดีที่แบบว่าขายดีที่สุดตอนนี้และพี่คิดขึ้นเองคือสูตรของเคลือบคาราเมลช็อกโกแลตซึ่งตอนนี้ป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลเราจะทำขายส่งด้วยถ้าเป็นเขย่าจะมีประมาณสิบห้ารสชาตินะตอนนี้รสชาติที่ขายดีที่สุดคือชีสบาร์บีคิวปาปริก้าสาหร่ายเนยนม ก็ต่อไปนะคะพี่ก็จะพัฒนาสูตรเพิ่มขึ้น แล้วก็รสชาติเพิ่มขึ้นให้มากกว่านี้พี่อยากจะสร้างแบรนด์ของพี่ให้คนรู้จักมากขึ้น คืออาจจะมีการขายแฟรนไชส์ถ้าจะซื้อแฟรนไชส์กับพี่ตอนนี้คืองบ ห้าหมื่น ก็ซื้อได้แล้วค่ะ คือครบทุกอย่างพร้อมหม้อนะคะหม้อใบใหญ่เลย แล้วก็จะมีการสอนสูตรนะคะ ใครที่ไม่ซื้อแฟรนไชส์ก็ได้ค่ะ อยากจะทราบสูตรก็คือโทรมาสอบถามได้เลย เรายินดีที่จะบอกหมดนะคะ ให้ทุกคนนำไปสามารถประกอบอาชีพตัวเองได้ ขั้นตอนของการทำป๊อปคอร์นนะคะ ถ้าใครอยากจะทำนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ สี่ร้อย กรัม แล้วก็เมล็ดข้าวโพดนะคะ ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย กรัมนะคะ ต่อไปจะเป็นเกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนน้ำตาลทรายเราจะใส่ที่หลังนะคะ ถ้าใส่ลงไปจะทำให้ไหม้นะคะ น้ำตาลจะไหม้ เดี๋ยวรอให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ เปิดไฟระดับปานกลางค่อนข้างไปทางแรงนิดนึงค่ะ ประมาณสามนาทีค่ะข้าวโพดแตก
กลัวเหรอคะ
ตอนแรกกลัวค่ะ กลัวมากเลย งกด้วยงกสูตร ไม่กล้าบอกด้วย เพราะว่ากลัวจะมีคู่แข่งแล้วเราจะขายไม่ได้ แต่พอเราได้รู้แล้วว่าบางคนเนี่ยเอาไปสิบคน แต่คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะมีแค่หนึ่งฉะนั้นเราก็เลยไม่ไม่เป็นไรก็ยอมยอมที่จะให้สูตรเขา เพื่อที่เขาจะได้แบบว่าเอาไปทำมาหากินได้ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ ในอนาคตต่อไปก็อาจจะเป็นการสร้างขายแฟรนไชส์นี่แหละค่ะ เป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งต่อไปข้างหน้า ถ้ามีใครอยากคิดที่จะทำธุรกิจนะคะ คือถ้าคนไหนที่คิดจะทำเนี่ยต้องให้มีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าถ้าเราทำตามคนอื่นเนี่ยเหมือนกับคนอื่นเขาทำสำเร็จมาแล้ว แล้วเราไปทำตามเขาความสำเร็จอาจจะไม่ถึง แต่ถ้าทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่น ความสำเร็จก็จะรออยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ขอให้มีความอดทนแล้วก็สู้ในธุรกิจที่เราคิดจะทำให้ประสบความสำเร็จ ใครที่สนใจอยากจะรับป๊อปคอร์นไปขายนะคะ ก็เข้าไปที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เพจร้านนายป๊อปคอร์นมีทั้งปลีกและส่ง ถ้าลูกค้าต้องการให้ทำเป็นรูปแบบของทางร้าน หรือลูกค้าต้องการนำไปติดแบรนด์เอง ก็สามารถติดต่อได้เลย และร้านของเราก็จะอยู่ที่ตลาดบางใหญ่สมายนะคะ ซึ่งเป็นร้านตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คตรงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ